คุณครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
นะครับขอบคุณครับ เอาละครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ ผมกำลังจะประกาศผู้ที่จะได้สายสะพายเงินสด สามหมื่น บาทนะครับ โดยจะขออนุญาตดังนี้ครับเมื่อประกาศหมายเลขใดแล้วคุณมุกดาเที่ยงธรรมจะได้มอบสายสะพายพร้อมกับเงินสด สามหมื่น บาทพร้อมเงิน สามหมื่น บาทส่วนกันนภัทรนั้นจะให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลนะครับและเมื่อประกาศอันดับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้เรียนเชิญคุณสรชุดสรชัดสุจิตนะครับสสสุพรรณบุรีเป็นผู้ให้เกียรติมอบเงิน สองหมื่น บาทและก็ถ้วยรางวัลครับ
ค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติครับผมกับคุณยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มนางเอกสาวแสนสวยของเราขอนำความสุขกับการประกาศผลเทพีสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ บัดนี้ครับ ผลการพิจารณาจากคณะกรรมการ ประกาศผลขอแสดงความยินดีกับเทพีสงกรานต์จังหวัดสุพรรณบุรีครับ อายุยอ่าน
หมายเลข สองค่ะ
นางสาวชนิตาสวนแก้วมณีครับเดินเข้ามาหนึ่งเก้าเลยครับแล้วรับมอบสายสะพายจากคุณมุกดาเที่ยงธรรมครับ
ยินดีด้วยมากๆเลยนะคะ
เพราะนั้นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับก็จะเป็นหมายเลขเจ็ดนะครับก็คือคุณศศิวิมลชัยฤทธิ์จากอำเภอด่านช้างครับ
ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลขสองนางสาวชิตาสวนแก้วมณีครับเทพีสงกรานต์ของจังหวัดสุพรรณบุรีปีห้าห้า
ใช่แล้วค่ะ
คืนวันที่สิบสามเมษายน กับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับคุณศศิวิมลชัยฤทธิ์ครับ เรียนเชิญคุณมุกดามอบเงินรางวัลด้วยครับมอบเงินรางวัลด้วยครับ เรียนเชิญท่านสรชัดสุจิตมอบเงิน สองหมื่น บาทให้กับนางสาวศศิวิมลชัยฤทธิ์อำเภอด่านช้างส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะ นี่คือรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
และเรียนอีกสักครู่เรียนเชิญทั้งหมดถ่ายภาพร่วมกับประธานด้วยนะครับ ถ้วยรางวัลครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับศศิวิมลชัยฤทธิ์อำเภอด่านช้างครับ พร้อมด้วยเงินรางวัล สองหมื่น บาทครับ และเรียนเชิญทุกสาวงามทุกรางวัลถ่ายภาพพร้อมกับนะครับท่านประธานมุกดาคุณการเดอะสตาร์ท่านสสสชัดโอกาสนี้ด้วยครับเชิญครับ อาจารย์เมย์จัดภาพเลยครับคุณไวเดชาจัดภาพนี้ สื่อมวลชนครับเชิญครับ ขอบพระคุณมากนะครับและนี่คือภาพประวัติศาสตร์ด้วยครับ
ค่ะ
ถึงเวลานี้แล้วสามชั่วโมงเต็มเราสองคนดูแลเวทีอยู่
ค่ะ
ต้องต้องยอมรับความสามารถ ร่วมงานครั้งแรกก็บอกได้ทันทีว่าอนาคตไม่ธรรมดา
พิธีกรได้อยู่ใช่ไหมคะ
นะครับ ได้เลยครับ
ขอบคุณมาก
ได้เลยนะครับ เรามาสรุปรางวัลกันอีกครั้งนะครับขณะนี้ขวัญใจนะครับช่างภาพได้แก่
ขวัญใจช่างภาพนะคะได้แก่หมายเลขสิบหกค่ะนางสาวสวรักษ์เหี่ยมมณีนั่นเองนะคะ
ครับ
ส่วนขวัญใจ ชาวสุพรรณนะคะ
ขวัญใจชาวสุพรรณของเราไปไหนแล้วนะครับ
อยู่นี่เองค่ะ นางสาวชลดาจันเพนนะคะเป็นขวัญใจชาวสุพรรณนั่นเอง
เทพีสงกรานต์ได้แก่หมายเลขสองนางสาวชลิตาสวนแก้วมณีครับและก็รองอันดับหนึ่งก็คือหมายเลขเจ็ด
ค่ะแล้วรองอันดับหนึ่งนะคะนางสาวศศิวิมลชัยฤทธิ์ค่ะ
ครับอำเภอด่านช้างครับแล้วก็รองชนะเลิศอันดับสองหมายเลขสิบเก้านางสาวอรพันธ์หงเวียงจันทร์ครับ
ใช่แล้วค่ะยินดีกับทุกรางวัลเลยนะคะ วันนี้เหมาะสมมากๆค่ะกับทุกรางวัลจริงๆ
พรุ่งนี้พบกัน สิบเก้านาฬิกานะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านวันนี้ผมและคุณยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มและทุกคนในที่นี้ขอขอบพระคุณบรรณท่านบรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ขอบคุณบรรณท่านชุมพลศิลปอาชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขอขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดสมศักดิ์ภูริศรีศักดิ์ท่านสมชายเลิศพงศ์ภากรรองผู้ว่าการจังหวัดสุพรรณบุรีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีเทศบาลเมืองหอการค้าจังหวัดสุพรรณบุรีทุกท่านผมราชันทิวเนศและ
ยุ้ยจีรนันท์มโนแจ่มค่ะ
ก็ราตรีสวัสดิ์กับโทนี้ครับ
ราตรีสวัสดิ์นะคะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ